ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ววัตถุจากระบบดาวอื่นที่รู้จักกันในชื่อ สาม สอง แอตลาส ได้เคลื่อนผ่านดาวอังคารและกำลังพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อแต่มีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง ดาวหาง สาม ไอ แอตลาส กำลังปล่อยน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในปริมาณมหาศาลแม้ ในระยะทางที่มันควรจะแข็งตัวเป็นน้ำแข็งทั้งหมดก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าพฤติกรรมนี้ขัดกับกฎฟิสิกส์ของดาวหางทุกข้อเมื่อมันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ความร้อนและความดันมหาศาลอาจทำให้มันระเบิด หรือแตกกระจายกลายเป็นฝุ่นละอองในอวกาศ พร้อมกับนำเอาความลับเกี่ยวกับต้นกำเนิดที่แท้จริงของมันไปด้วย อย่างไรก็ตามภายใต้ภัยอันตรายนี้ซ่อนโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตไว้หากยาน สาม ไอ แอตลาส รอดพ้นจากการเดินทางเข้าสู่ระบบสุริยะชั้นในมนุษยชาติ อาจได้เห็นผู้มาเยือนจากต่างดาวเป็นครั้งแรก นักเดินทางข้ามดวงดาวนี้อาจบรรทุกสารประกอบอินทรีย์ ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตที่มันเก็บรักษาไว้ขณะล่องลอยอยู่ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ ดังนั้นแล้วอะไรกันแน่ที่กำลังเข้าใกล้เรา มันเป็นเพียงก้อนหินที่ไร้ชีวิต เป็นผู้ส่งสารที่นำพาต้นกำเนิดของชีวิตข้ามดวงดาวหรือเป็นสิ่งอื่นใดโดยสิ้นเชิง มันเริ่มต้นจากแสงริบหรี่ในท้องฟ้าอันไกลโพ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เครือข่ายกล้องโทรทัศน์แอตลาสในประเทศชิลี ตรวจพบบางสิ่งที่เคลื่อนที่เร็วเกินกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะของเรา ในตอนแรกมันดูเหมือนดาวหางทั่วไป เป็นเพียงวัตถุน้ำแข็งอีกดวงที่เคลื่อนผ่านอวกาศ แต่เมื่อนักดาราศาสตร์ติดตามเส้นทางโคจรของมัน พวกเขาก็พบว่าวงโคจรไม่ได้ปิดล้อมแทนที่จะวนรอบดวงอาทิตย์ มันกลับแผ่ขยายออกไปสู่อนันต์การคำนวณเพียงครั้งเดียวนี้พิสูจน์ได้ว่ามันมาจากที่ใดที่หนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไปจากระบบดาวอื่นโดยสิ้นเชิง นาซาตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า สามสิบสอง แอตลาส ซึ่งนับเป็นวัตถุระหว่างดวงดาวลำดับที่ สาม ที่ถูกค้นพบต่อจากอุมูออนในปี สองพันสิบเจ็ด และ สอง ไอ โบรโซฟในปี สองพันสิบเก้า เลข สาม หมายความว่านี่เป็นเพียงครั้งที่ สาม ที่มนุษยชาติได้ตรวจพบผู้มาเยือนจากต่างดาวที่โคจรผ่านเข้ามาในบริเวณใกล้เคียงอวกาศของเรา นี่เป็นการย้ำเตือนว่าระบบสุริยะของเราไม่ได้โดดเดี่ยว และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยนักเดินทางที่นำเรื่องราวจากดวงอาทิตย์อันไกลโพ้นมาด้วย ภายในไม่กี่วันกล้องโทรทัศน์ทั่วโลกต่างหันไปทางวัตถุลึกลับนี้ ข้อมูลได้มาจากศูนย์สังเกตการปรากฏการณ์ชั่วคราวซุยคิของแคเทคดาวเทียมทิสและกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บการสังเกตการณ์ใหม่แต่ละครั้งยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีก แตกต่างจากดาวหางส่วนใหญ่ดาวหางตรีเอ็กและแสดงให้เห็นโคม่าที่สว่างและหนาแน่น แต่ไม่มีหางที่มองเห็นได้ ยานสำรวจก๊าซเอ็กโซมา เอ็กโซเมอร์เทรส จี เอ เอส Orbiter บันทึกภาพทรงกลมเรืองแสงที่ล้อมรอบด้วยหมอกลอย และล่องอย่างเงียบๆใกล้กับวงโคจรของดาวอังคารเห็นได้ชัดว่าวัตถุนี้มีบางอย่างที่ผิดปกติไปจากกฎเกณฑ์ทั่วไป ความสว่างของส่วนหัวบ่งบอกถึงกิจกรรมที่รุนแรงแต่การที่มันไม่มีหางทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์งุนงง ดาวหางโดยปกติจะก่อตัวเป็นหางเมื่อความร้อนจากดวงอาทิตย์ผลักดันฝุ่นและก๊าซออกไป ดังนั้นทำไมดาวหางดวงนี้จึงส่องสว่างอย่างมาก โดยที่ไม่ก่อตัวเป็นหาง บางคนคิดว่ามันอาจยังอยู่ในช่วงสงบอยู่ บางคนเชื่อว่ามันทำจากวัสดุที่ทำปฏิกิริยากับแสงแดดแตกต่างกันไม่ว่าสาเหตุ จะเป็นอะไรทุกคนเห็นพ้องต้องกันในเรื่องหนึ่งนี่ไม่ใช่ดาวหางธรรมดา เมื่อมีรายงานเข้ามามากมายนักดาราศาสตร์จากนาซาและ อี เอส เอ ต่างเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อาจเป็นการสังเกตการระหว่างดวงดาวที่สำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าดาวหางไอแอตลาสทั้งสามดวงมาจากไหน แต่เป็นเรื่องว่ามันซ่อนความลับอะไรไว้ภายใน หากเส้นทางของมันในอวกาศนั้นแปลกประหลาด พฤติกรรมของมันก็ยิ่งแปลกประหลาดมากขึ้นไปอีก สิ่งที่พวกเขาค้นพบต่อไปจะท้าทายทุกสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้เกี่ยวกับกำเนิดและการตายของดาวหาง ในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ทุกสายตาจับจ้องไปที่เหตุการณ์เดียว หลังจากศึกษามาหลายเดือน ในที่สุดยาน สาม สอง แอตลาสก็กำลังจะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด หรือจุดเพอร์เฮเลียนสำหรับนักวิทยาศาสตร์แล้ว นี่คือช่วงเวลาที่จะตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง ดาวหางระหว่างดวงดาวจะคงสภาพอยู่ได้ เผยความลับของแกนกลาง หรือจะแตกสลายกลายเป็นฝุ่นผงก่อนที่มนุษยชาติจะได้รับรู้ความจริง บรรยากาศตึงเครียดไปทั่วหอดูดาวบนโลกทุกกล้องโทรทัศน์ ตั้งแต่ฮับเบิลและเวบไปจนถึงเครื่องมือภาคพื้นดินในชิลีและฮาวายต่างหันไปที่พื้นที่เล็กๆบนท้องฟ้าเดียวกัน แม้แต่ยานอวกาศขององค์การอวกาศยุโรปที่โคจรอยู่ไกลกว่าดวงอาทิตย์ก็กำลังเตรียมบันทึก เหตุการณ์เกี่ยวกับดาวหางที่อาจเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุด ในรอบทศวรรษ ขณะที่สามแอตลาสเคลื่อนเข้ามาใกล้อุณหภูมิของมันก็เริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แสงแดดที่เคยส่องลงมาแทบจะไม่ถึงตัวมันเลย ตอนนี้กลับส่องลงมาด้วยพลังงานมหาศาลระดับพันล้านวัตต์ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนักดาราศาสตร์ ตรวจพบความสว่างที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกลุ่มก๊าซรอบดาวฤกษ์ขยายตัวและส่องสว่างขึ้นทุกวัน ราวกับเตาหลอมที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนานในตอนแรก ดูเหมือนว่าจะยืนยันสถานการณ์แรกที่นักวิทยาศาสตร์ คาดการไว้นั่นคือการระเบิดอย่างรุนแรงที่เกิดจากความร้อนสูง การวิเคราะห์สเปกตรัมแสดงให้เห็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำจำนวนมหาศาล ซึ่งบ่งชี้ว่าแกนกลางกำลังพ่นไอขนาดใหญ่สู่ห้วงอวกาศในบางคืน ดาวหางยังปรากฏให้เห็นได้ผ่านกล้องโทรทัศน์ ขนาดเล็กราวกับเป็นเงาจางๆที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วผ่านระบบสุริยะชั้นใน แต่ความตื่นเต้นนั้นอยู่ได้ไม่นานในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเป็นวันโคจรใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ยานอวกาศแอตลาสเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เพียง ศูนย์จุดห้าสาม หน่วยดาราศาสตร์ หรือประมาณครึ่งทางระหว่างโลกและดาวพุธที่ระยะนั้น รังสีจากดวงอาทิตย์จะแรงกว่าที่มาถึงโลกของเราเกือบสี่เท่า ผู้สังเกตการต่างกลั้นหายใจขณะที่ดาวหางหายไปในแสงจ้าของดวงอาทิตย์ มันมองไม่เห็นเลยเป็นเวลาเกือบ สิบสอง ชั่วโมง เมื่อมันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งข่าวที่ได้รับก็มีทั้งดีและไม่ดีความสว่างของมันลดลงอย่างมาก และส่วนหัวของดาวหางที่เคยสมบูรณ์แบบก็ดูฉีกขาดและไม่สม่ำเสมอ มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปภายในแกนกลางของดาวหาง นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าความร้อนสูงได้ทำให้แกนกลางแตกเป็นรอยร้าว ส่งผลให้บางส่วนหลุดออกไปขณะที่บางคนแย้งว่าดาวหางอาจยังคงสภาพเดิมอยู่แต่ได้สูญเสียก๊าซระเหยส่วนใหญ่ไปแล้ว ไม่มีใครสามารถบอกได้อย่างแน่ชัดทีมงานของ NASA และ อี เอส เอ เริ่มวิเคราะห์ข้อมูลทันที ข้อมูลเบื้องต้นจาก จูส และ Solar and Heliospheric Observatory เอส เอช ชี้ให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่ซับซ้อน แทนที่จะเป็นการระเบิดเพียงครั้งเดียวดูเหมือนว่าดาวเคราะห์น้อยแอตลาส จะเกิดการระเบิดเล็กๆหลายครั้งปล่อยกลุ่มฝุ่นและน้ำแข็งออกมาอย่างรวดเร็วต่อเนื่องกันการระเบิดแต่ละครั้งกินเวลาเพียงไม่กี่นาทีแต่ก็ทรงพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงวงโคจรของมันเล็กน้อยหากวัตถุนั้นเปราะบางอยู่แล้วก่อนหน้านี้แรงโน้มถ่วงและความร้อนของดวงอาทิตย์ก็อาจผลักดันมันไปจนถึงขีดจำกัดสูงสุดการจำลองบางอย่างคาดการณ์ว่าอาจมีชิ้นส่วนขนาดเล็กกว่ากำลังติดตามมาซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สามารถตรวจจับได้ด้วยเครื่องมือที่มีความไวสูงหากเป็นเช่นนั้นจริงสิ่งที่เหลืออยู่ของดาวหางอาจกระจัดกระจายไปทั่วอวกาศในไม่ช้า โดยนำร่องรอยโครงสร้างดั้งเดิมของมันไปไกลเกินกว่าที่เราจะเข้าถึงได้แม้จะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างแต่ข้อมูลที่รวบรวมได้ในช่วงเวลาเหล่านั้นมีค่าอย่างยิ่งนักดาราศาสตร์สามารถเปรียบเทียบสภาพก่อนและหลังการเดินทางของวัตถุระหว่างดวงดาวผ่านดวงอาทิตย์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยการศึกษาการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีนักวิทยาศาสตร์ จะได้รับเบาะแสเกี่ยวกับวิธีที่แสงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงสสารระหว่างดวงดาวซึ่งเป็นกระบวนการที่ไม่สามารถจำลองขึ้นได้ในห้องปฏิบัติการใดๆบนโลกมันเหมือนกับการเฝ้าดูแคปซูลเวลาที่ลอยล่องผ่านห้วงอวกาศค่อยๆละลายเปิดออก ว่างเปล่ามานานหลายพันล้านปีก่อนที่จะเผยเรื่องราวของมันภายใต้แสงดาวของเราในวันต่อมากล้องโทรทัศน์ทั่วโลกยังคงติดตามวัตถุที่ค่อยๆจางหายไปความสว่างของมันคงที่เล็กน้อยซึ่งบ่งชี้ว่าอย่างน้อยส่วนหนึ่งของแกนกลางยังคงอยู่รอดหากได้รับการยืนยัน สาม ไอ แอตลาส จะกลายเป็นดาวหางระหว่างดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์โดยไม่เสียหายแต่ถึงแม้ว่ามันจะแตกเป็นเสี่ยงๆชิ้นส่วนของมันก็ยังคงมอบโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนให้แก่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาวัสดุจากนอกระบบสุริยะของเราทุกอนุภาคฝุ่นที่ปล่อยออกมาคือข้อความที่เขียนไว้ในเคมีของอีกโลกหนึ่งสำหรับสาธารณชนมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าพลังแห่งจักรวาลนั้นเปราะบางแต่ทรงพลังเพียงใดนักเดินทางที่เยือกแข็งจากดวงดาวอื่นได้เดินทางข้ามระยะทางหลายพันล้านไมล์เพียงเพื่อถูกความร้อนของดวงอาทิตย์เผาผลาญในเวลาไม่กี่ชั่วโมงอย่างไรก็ตามการกระทำเช่นนั้นได้เปิดโอกาสให้มนุษยชาติได้เห็นจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลยิ่งขึ้นได้มีโอกาสศึกษาบางสิ่งบางอย่างที่เก่าแก่กว่าโลกเสียอีกมันเป็นทั้งจุดจบและจุดเริ่มต้นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจักรวาลยังคงส่งเรื่องราวต่างๆมาให้เราอยู่เสมอแต่แม้จะผ่านพ้นการเผชิญหน้าอันดุเดือดมาแล้วการเดินทางของ ทรี แอตลาส ก็ยังไม่จบลงสิ่งที่มันทิ้งไว้เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองก๊าซและคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการวิจัยอวกาศระหว่างดวงดาวในยุคต่อไป ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากที่มนุษยชาติได้เห็นการตายหรือบางทีอาจเป็นการเกิดใหม่ของนักเดินทางจากดวงดาวดวงอื่นคืออะไร ยิ่งนักวิทยาศาสตร์ศึกษาดาวหางดวงนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งพบว่ามันแปลกประหลาดมากขึ้นเท่านั้นโดยปกติแล้วดาวหางจะตื่นตัวก็ต่อเมื่อมันเคลื่อนตัวเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากพอที่น้ำแข็งจะละลายและปล่อยก๊าซออกมาแต่ดาวหางดวงนี้กลับตื่นตัวแล้วก่อนเวลาอันควรนานมากการวัดค่าสเปกโทรสโคปีจากหอดูดาวภาคพื้นดินและกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเผยให้เห็นบางสิ่งที่น่าพิศวงยิ่งกว่านั้นกฎทั่วไป ในระบบสุริยะของเรานั้นง่ายมากดาวหางจะปล่อยน้ำออกมามากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อมันร้อนขึ้นแต่สำหรับ สาม ไอ แอตลาส รูปแบบกลับพลิกผันแทนที่จะใช้พลังงานจากน้ำเชื้อเพลิงหลักของมันดูเหมือนจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซระเหยง่ายที่ทำปฏิกิริยากับแสงแดดได้เร็วกว่ามากนั่นหมายความว่าวัสดุใดก็ตามที่ใช้สร้าง สาม ไอ แอตลาส นั้นไม่ได้มาจากย่านใกล้เคียงกับบ้านเราพวกมันต้องมาจากระบบที่หนาวเย็นและอยู่ไกลออกไปซึ่งเป็นระบบที่น้ำแข็งที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักมีปริมาณมากกว่าน้ำเมื่อนักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบผลการค้นพบเหล่านี้กับข้อมูล จากอุมามัวและน้ำแข็งโบโรซอฟอีกสองแห่งความแตกต่างนั้นน่าทึ่งมากดาวหางโบโรซอฟมีพฤติกรรมคล้ายกับดาวหางทั่วไป จากระบบสุริยะชั้นนอกในขณะที่ดาวหางอูมามัวไม่ปรากฏหางให้เห็นเลยแต่ดาวหาง ซี ไอ Atlas กลับอยู่ตรงกลางระหว่างสองดวงนี้มันมีหางที่สว่างแต่ไม่มีหางที่ชัดเจนซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่สมเหตุสมผลทางกายภาพกิจกรรมของมันไม่สอดคล้องกับระยะทางที่มันอยู่ความสว่างของมันไม่สอดคล้องกับมวลและองค์ประกอบทางเคมีของมันก็ไม่ตรงกับแหล่งกำเนิดใดๆที่รู้จักข้อมูลทุกชิ้นยิ่งเพิ่มความลึกลับว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เดินทางมานี้คืออะไรเมื่อเวลาผ่านไปนักวิทยาศาสตร์เริ่มค้นหาคำอธิบายแนวคิดหนึ่งเสนอว่าพื้นผิวของดาวหางอาจอุดมไปด้วยสารประกอบที่ระเหยง่ายมากเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถูกฝังอยู่ใต้เปลือกฝุ่นที่แข็งตัวเป็นน้ำแข็งเมื่อรังสีจากดวงอาทิตย์ส่องมาถึงความร้อนอาจสะสมจนเกิดแรงดันใต้พื้นผิวทำให้พื้นผิวแตกออกเหมือนช่องระบายอากาศและปล่อยให้ก๊าซพุ่งออกมาซึ่งจะอธิบายถึงการพุ่งของพวยพุ่งดาวที่รุนแรงในบริเวณที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มาก อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่านิวเคลียสของดาวหางมีรูพรุนผิดปกติหากแสงแดดสามารถส่องทะลุเข้าไปได้ลึกกว่าปกติมันอาจกระตุ้นปฏิกิริยาเคมีภายในแกนกลางได้นานก่อนที่ชั้นนอกจะอุ่นขึ้นเสียอีกไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามบางสิ่งบางอย่างภายในธารน้ำแข็งแอตลาสดูเหมือน จะไม่เสถียรราวกับว่ามันรอคอยมานานหลายพันล้านปีเพื่อปลดปล่อยพลังงานที่ซ่อนอยู่จากนั้นก็เริ่มทำการวัดแสงเมื่อนักดาราศาสตร์วิเคราะห์การกระเจิงของแสงอาทิตย์จากโคม่าพวกเขาก็พบรูปแบบการโพลาไรเซชัน ที่ไม่ตรงกับแบบจำลองใดๆที่รู้จักมาก่อนฝุ่นละอองที่อยู่รอบๆสามสองแอตลาสสะท้อนแสงในลักษณะที่บ่งชี้ว่าพวกมันมีองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นเอกลักษณ์อาจประกอบขึ้นจากวัสดุที่มีอายุเก่าแก่กว่าดวงอาทิตย์ของเราเสียอีกอนุภาคฝุ่นบางส่วนอาจเป็นร่องรอยจากอวกาศที่บ่งบอกถึงระบบดาวฤกษ์ที่ดาวหางดวงนี้ถือกำเนิดขึ้นหากเป็นความจริงการศึกษาวัตถุนี้อาจเผยให้เห็นถึงวิธีการก่อตัวของระบบดาวเคราะห์อื่นๆและอาจรวมถึงวิธีการที่สสารเคลื่อนที่ระหว่างดวงดาวด้วยหอดูดาว เค เค ได้เพิ่มแง่มุมใหม่ ที่น่าสนใจเข้าไปอีก จากการแยกแสงจากดาวหางออกเป็นความยาวคลื่นแต่ละช่วงนักวิจัยพบร่องรอยของนิกเกล นิวยอร์ก และไซยาไนด์ ซี เอ็น อย่างชัดเจน แต่แทบไม่มีร่องรอยของเหล็ก เฟก เลย ซึ่งไม่สมเหตุสมผลเพราะโลหะอย่างนิกเกลและเหล็กมักจะระเหยได้เฉพาะที่อุณหภูมิสูงเท่านั้น อย่างไรก็ตามธารน้ำแข็งแอตลาสยังอยู่ไกลและหนาวเกินไปที่จะเกิดปรากฏการณ์นั้นขึ้นเองตามธรรมชาติ เพื่ออธิบายเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์จึงเสนอว่าอะตอมของนิกเกลอาจยึดติดกับโมเลกุล อินทรีย์ที่ซับซ้อนที่เรียกว่า พี เอช ซึ่งย่อมาจากโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน เมื่อแสงแดดกระทบกับโมเลกุลเหล่านี้ มันอาจทำให้โมเลกุล แตกออกปลดปล่อยนิกเกลออกสู่ห้วงอวกาศและสร้างสัญญาณแปลกประหลาดที่ตรวจจับได้โดย เค เค มันเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมและน่าขนลุก เพราะ พี เอ เอช ก็เป็นโมเลกุลชนิดเดียวกันกับที่พบในอุกกาบาตที่ตกลงมาบนโลก กล่าวอีกนัยหนึ่งองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิตอาจกำลังล่องลอยอยู่ระหว่างดวงดาวซ่อนอยู่ในฝุ่นละอองของดาวหางระหว่างดวงดาว ภาพใหม่แต่ละภาพได้เพิ่มชั้นปริศนาอีกชั้นหนึ่งบางภาพแสดงให้เห็นกลุ่มวัสดุพุ่งขึ้นมาจากพื้นผิวอย่างไม่สม่ำเสมอเหมือนไอน้ำที่พวยพุ่งออกมาจากรอยแตก การสังเกตการอื่นๆ เผยให้เห็นร่องรอยเริ่มจางๆของหางที่ไม่ได้ชี้ออกไปจากดวงอาทิตย์อย่างที่คาดไว้แต่กลับชี้เข้าหาดวงอาทิตย์ ปรากฏการณ์นี้ซึ่งต่อมาถูกเรียกว่าหางตรงข้าม เป็นปรากฏการณ์หายากที่เกิดจากอนุภาคฝุ่นขนาดใหญ่ ที่ไม่ยอมถูกพัดพาไปโดยลมสุริยะ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าดาวหาง สาม ไอ แอตลาส ไม่ได้แค่มีกิจกรรมเท่านั้น แต่มันแหกกฎทุกอย่างที่มีอยู่ แม้แต่ทิศทางการไหลของฝุ่นก็ยังขัดกับตรรกะทั้งหมดนี้ชี้ไปที่ข้อสรุปเดียวดาวหาง สาม ไอ แอตลาส ไม่ได้ก่อตัวขึ้นภายใต้สภาวะเดียวกับดาวหางดวงอื่นๆ ที่กำเนิดในระบบสุริยะของเรา องค์ประกอบทางเคมีปฏิกิริยาต่อแสงแดดและองค์ประกอบของฝุ่นล้วนบ่งชี้ถึงสภาพแวดล้อมที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงมันน่าจะก่อตัวขึ้นในบริเวณรอบนอกของจานโปรโตแลนทานัมเย็นรอบดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่อาจไม่มีอยู่แล้ว นั่นทำให้มันไม่ใช่แค่เพียงนักเดินทางแต่เป็นแคปซูลเวลาโบราณวัตถุแช่แข็งที่บรรจุความทรงจำทางเคมีจากสถานที่ที่เราอาจไม่มีวันไปถึงแต่ถึงแม้จะมีการค้นพบมากมายเช่นนี้คำถามหนึ่งก็ยังคงอยู่หากดาวหางดวงนี้หลับไหลอยู่ในความมืดมานานหลายพันล้านปีจริงทำไมมันถึงตื่นขึ้นมาในตอนนี้และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันเผชิญหน้ากับพลังอันเต็มเปี่ยมของดวงอาทิตย์คำตอบจะปรากฏในไม่ช้าเพราะดาวหาง สามสอง แอตลาส กำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดและเมื่อใกล้ถึงช่วงเวลาอันร้อนแรงนั้นนักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นต่อไปเมื่อการสังเกตการครบหนึ่งเดือนนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ภาพที่สมบูรณ์ของการเคลื่อนไหวของดวงตาทั้งสามดวงและมันก็แปลกประหลาดกว่าที่ใครๆคาดคิดไว้นักดาราศาสตร์ใช้เครือข่ายกล้องโทรทัศน์ทั่วโลกตั้งแต่กล้องโทรทัศน์ เอส เอ ของแอฟริกาใต้ไปจนถึงกล้องโทรทัศน์ Nordic Optical Telescope ของสเปนติดตามแสงของวัตถุดังกล่าวทุกคืนระหว่างต้นถึงปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่พวกเขาค้นพบคือนักเดินทางระหว่างดวงดาวที่ดูสงบจากภายนอกแต่ภายในกลับกระสับกระส่ายดาวหางหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบทุกๆ สิบหกจุดหนึ่งหก ชั่วโมงซึ่งเป็นจังหวะที่ได้รับการยืนยันผ่านการวัดแสงอย่างแม่นยำอย่างไรก็ตามเส้นโค้งแสงของมันไม่คงที่มันกระพริบเล็กน้อยซึ่งบ่งชี้ถึงรูปร่าง ที่ไม่สมมาตรหรือกิจกรรมบนพื้นผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ตลอดทั้งเดือนความสว่างของมันเพิ่มขึ้นในขณะที่ความผันแปรของแสงลดลง ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าฝุ่นและก๊าซเริ่มปกคลุมแกนกลางที่เป็นของแข็งเหมือนหมอกพฤติกรรมนี้หมายความว่าขณะที่ไอแอตลาสทั้งสามดวงเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ มันไม่ได้แตกสลายอย่างรุนแรงแต่มันกำลังค่อยๆตื่นขึ้น การวิเคราะห์สีเผยให้เห็นสิ่งที่ลึกลับยิ่งกว่านั้น แสงสะท้อนของมันมีสีแดงขึ้นในสเปกตรัมที่มองเห็นได้ แต่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเมื่อความยาวคลื่นเกิน ศูนย์จุดแปด ไมครอน ซึ่งเป็นพฤติกรรมความยาวคลื่นที่ไม่เคยพบเห็นในดาวหางในระบบสุริยะมาก่อน การเปลี่ยนแปลงนี้บ่งชี้ว่าฝุ่นละอองกำลังเปลี่ยนแปลงไปแบบเรียลไทม์ อาจมีการเปลี่ยนแปลงขนาดของอนุภาคหรือองค์ประกอบทางเคมีเมื่อแสงแดดส่องลงไปถึงชั้นที่ลึกกว่า การเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวบ่งบอกถึงการก่อตัวของสารอินทรีย์ที่ซับซ้อนบนพื้นผิว ในขณะที่การเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินในภายหลังบ่งชี้ว่ามีน้ำแข็งที่สดใหม่กว่าปรากฏอยู่ด้านล่าง ราวกับว่าดาวหางกำลังสลัดโฉมหน้าหนึ่งเพื่อเผยให้เห็นอีกโฉมหน้าหนึ่งต่างจากดาวหาง สอง ไอบอรอส รุ่นก่อนหน้าซึ่งปะทุออกมาเป็นลำแสงและหางที่มองเห็นได้ชัดเจนดาวหาง สามสอง แอตลาสกลับเงียบสงบอย่างน่าขนลุก ภาพจากหอดูดาวหลายแห่งแสดงให้เห็นว่าไม่มีหางที่ชัดเจน มีเพียงกลุ่มฝุ่นขนาดเล็ก ที่มีลักษณะไม่สมมาตรเล็กน้อยล้อมรอบแกนกลาง การไม่มีอนุภาคละเอียดบ่งชี้ว่าเม็ดฝุ่นมีขนาดใหญ่ผิดปกติขนาดมิลลิเมตร หรือแม้กระทั่งคล้ายก้อนกรวด ซึ่งหนักเกินกว่าที่แสงอาทิตย์จะผลักออกไปได้ นั่นเป็นเหตุผลที่มันไม่ปรากฏหางดาวหางดวงนี้ ไม่ได้ปล่อยฝุ่น ที่มีน้ำหนักเบาออกมาเหมือนดาวหางที่กำเนิดใกล้ดวงอาทิตย์ของเรา แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีลักษณะของระบบที่เย็นกว่าและเก่าแก่กว่า ซึ่งรังสีคอสมิกได้หลอมรวมพื้นผิวของมันให้กลายเป็นสิ่งที่หนาแน่นและเก่าแก่ การประมาณการระบุว่าอัตราการสูญเสียฝุ่นอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสาม ถึง สี่ กิโลกรัมต่อวินาที ซึ่งต่ำกว่าการพุ่งออกมาอย่างรุนแรงที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในระยะทางนั้นมาก ด้วยเหตุนี้มันจึงจัดเป็นดาวหางที่มีกิจกรรมอ่อนตามคำจำกัดความคือค่อยๆระเหยไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีการระเบิดอย่างรุนแรง และถึงกระนั้นแม้จะอยู่ในความสงบเช่นนี้มันก็ยังแหกกฎโดยปล่อยน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาไกลเกินกว่าช่วงกิจกรรมปกติ ด้วยกลุ่มควันที่มีความกว้างหลายพันกิโลเมตร ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับวัตถุชิ้นนี้ชี้ให้เห็นถึงวัตถุที่เปราะบางแต่จงใจสร้างขึ้นคาดเดาไม่ได้ แต่กลับมีความสม่ำเสมออย่างน่าประหลาดในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนักดาราศาสตร์ ตระหนักว่า สามสิบสอง แอตลาส อาจเป็นตัวแทนของผู้มาเยือนจากอวกาศประเภทที่สาม ไม่เฉื่อยชาเหมือนอุมามัวและไม่กระตือรือร้นเกินไปเหมือนโบโรซอฟแต่มีความสมดุลอยู่ระหว่างทั้งสองอย่างเป็นผู้ส่งสารที่ค่อยๆเผยตัวตนออกมาขณะเดินทางผ่านแสงของเรา มันกำลังเขียนนิยามใหม่ของกิจกรรมในสายตาของนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่าความเงียบในอวกาศสามารถเผยให้เห็นอะไรได้มากพอๆกับการระเบิดของแสงสว่างเมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าใกล้จุดใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดพลังทั้งหมดของดวงอาทิตย์จะทดสอบทุกทฤษฎีที่เคยเขียนเกี่ยวกับมันและอาจเปิดเผยสิ่งที่ยังคงซ่อนเร้นอยู่ภายใต้แสงเรืองรองอันเงียบสงบนั้นเมื่อกล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟต์ของนาซาหันเซ็นเซอร์อัลตราไวโอเลตไปทางดาวหางข้อมูลที่ได้เผยให้เห็นสิ่งที่เหลือเชื่อดาวหางปล่อยน้ำออกมา สี่สิบ กิโลกรัมทุกวินาทีแม้ว่ามันจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เกือบสามเท่าของระยะทางจากโลกก็ตาม ที่ระยะห่างขนาดนั้นน้ำแข็งธรรมดาควรจะยังคงแข็งตัวอยู่ แต่ทว่าวัตถุนี้กลับปะทุขึ้นราวกับน้ำพุร้อนในความหนาวเย็นจัดท้าทายแบบจำลองทางฟิสิกส์ของดาวหางทุกแบบ นั่นหมายความว่าดาวหางดวงที่สามแอตลาสบรรทุกส่วนประกอบสำคัญที่จำเป็นต่อชีวิตได้แก่น้ำและคาร์บอน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยใช้สร้างดาวเคราะห์และมหาสมุทรในระบบสุริยะของเราหากดาวหางเช่นนี้โคจรไปมาระหว่างดวงดาว ก็อาจหมายความว่าวัตถุดิบของสิ่งมีชีวิตกระจายอยู่ทั่วกาแล็กซี โดยมีวัตถุเช่นเดียวกับดวงนี้เป็นแหล่งวัตถุดิบ ต้นเดือนกันยายนนักดาราศาสตร์สังเกตเห็นแสงสีเขียวประหลาดก่อตัวขึ้นรอบแกนกลางของกระจุกดาว ปกติแล้วแสงเรืองนั้นเกิดจากก๊าซไดคาร์บอนทำปฏิกิริยากับแสงอาทิตย์แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ศึกษาคลื่นสเปกตรัมกลับไม่พบสัญญาณของไดคาร์บอนตามปกติ แต่สิ่งที่พวกเขาพบคือร่องรอยจางๆของโมเลกุลอื่นๆ ที่ไม่สามารถระบุได้ ซึ่งเป็นสารที่เรืองแสงภายใต้แสงอัลตราไวโอเลตแต่ไม่ตรงกับก๊าซดาวหางชนิดใดๆที่รู้จักนักวิจัยบางคนเสนอว่ามันอาจเป็นสารประกอบอินทรีย์ชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นในความมืดมิด อันเยือกแข็งของระบบดาวอื่น บางคนเสนอว่ารังสีจากดวงอาทิตย์อาจเปลี่ยนคาร์บอนบนพื้นผิวให้กลายเป็นก๊าซที่ทำปฏิกิริยาได้ทำให้เกิดสีที่ไม่เคยพบเห็นในดาวหางมาก่อน จากนั้นราวกับเป็นการทดสอบขีดจำกัดของตัวเองดวงอาทิตย์ก็ตอบโต้กลับการปะทุของมวลโคโรนาอันทรงพลังเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนและพุ่งชนดวงอาทิตย์โดยตรงความสว่างของมันแทบไม่เปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำที่ปล่อยออกมายังคงที่และโคม่าของมันกลับหนาขึ้นแทนที่จะแตกออกสำหรับนักดาราศาสตร์นั่นหมายความว่าพื้นผิวของมันมีความเหนียวแน่นผิดปกติไม่ใช่เศษหินหลวมๆเหมือนดาวหางทั่วไปแต่เป็นเปลือกแข็งที่อาจหลอมรวมกันด้วยรังสีคอสมิกตลอดระยะเวลาการเดินทางนับล้านปี ในขณะเดียวกันกล้องโทรทัศน์ฟิเลสของ NASA เริ่มตรวจจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พุ่งออกมาจากกลุ่มควันซึ่งยืนยันว่าทั้งโคสองและน้ำกำลังระบายออกมาพร้อมกัน มันแสดงให้เห็นว่าดาวหางแอตลาสไม่ได้แค่เคลื่อนไหวเท่านั้นแต่มันมีชีวิตในเชิงเคมีโดยปล่อยสารประกอบออกมาจากระดับความลึกต่างๆของพื้นผิวพร้อมกัน การพ่นสารสลับกันทำให้แสงของมันกระพริบเป็นจังหวะอย่างละเอียดอ่อนราวกับว่าดาวหางกำลังหายใจ นักวิทยาศาสตร์จากหอดูดาวต่างๆได้เปรียบเทียบข้อมูลและค้นพบสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่วัตถุระหว่างดวงดาวอย่างแท้จริงถูกบันทึกภาพขณะกำลังวิวัฒนาการภายใต้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ และตอนนี้ขณะที่ธารน้ำแข็งแอตลาสทั้งสามเคลื่อนผ่านหลังดวงอาทิตย์ในปรากฏการณ์โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ในเดือนตุลาคม กล้องโทรทัศน์ทุกตัวบนโลกก็เงียบสนิทในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า จะไม่มีใครได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมันไม่มีข้อมูลไม่มีสัญญาณมีเพียงการรอคอย มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันจะรอดพ้นจากความร้อนหรือจะกลับมาในสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปจนจำไม่ได้ เมื่อแสงจากดาวหางตรีไอแอตลาสจางหายไปในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็เหลือคำถามมากกว่าคำตอบแต่แม้ในความเงียบสงบดาวหางดวงนี้ก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว มันไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุที่เป็นน้ำแข็งที่เคลื่อนผ่านระบบสุริยะของเราอีกต่อไปแล้ว มันได้กลายเป็นหน้าต่างที่เปิดให้เห็นถึงวิธีการที่จักรวาลแบ่งปันประวัติศาสตร์ของมัน ข้อมูลที่รวบรวมได้ระหว่างการเดินทางอันสั้นใกล้ดวงอาทิตย์ได้เปิดสาขาการวิจัยใหม่ทั้งหมด นั่นคือวิทยาศาสตร์ของการแลกเปลี่ยนระหว่างดวงดาว เป็นครั้งแรกที่นักดาราศาสตร์สามารถเปรียบเทียบวัสดุจากระบบดาวอื่น กับวัสดุที่ก่อตัวขึ้นรอบระบบดาวของเราได้ ความแตกต่างนั้นน่าทึ่งมาก แต่ความแตกต่างนั้น เองที่ทำให้การค้นพบนี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง มันพิสูจน์ให้เห็นว่าระบบดาวเคราะห์ทั่วทั้งกาแล็กซีอาจไม่ใช่เกาะโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายขนาดใหญ่ที่แลกเปลี่ยนฝุ่นละอองน้ำแข็งและส่วนประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิต ความสำคัญของเรื่องนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงดาวหางดวงเดียวเท่านั้น ด้วยดาวหาง สาม ไอ แอตลาส นักวิจัยสามารถทดสอบทฤษฎีเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายของธาตุจากดาวฤกษ์ดวงหนึ่งไปยังอีกดวงหนึ่ง และวิธีการก่อตัวของระบบดาวเคราะห์ในยุคแรกเริ่มได้ แบบจำลองบางแบบในปัจจุบันชี้ให้เห็นว่าวัตถุเช่นนี้อาจเคยขนส่งสารประกอบคาร์บอนและน้ำข้ามระยะทางหลายปีแสงไปเป็นแหล่งกำเนิดของวัสดุในดาวเคราะห์ดวงอื่น ซึ่งอาจนำไปสู่การกำเนิดสิ่งมีชีวิตในอนาคตได้ มันได้ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าเราอาจมีรากเหง้าทางจักรวาลเดียวกัน ซึ่งสร้างขึ้นจากฝุ่นละอองโบราณที่กระจัดกระจายไปทั่วกาแล็กซีเมื่อหลายพันล้านปีก่อนในแง่นั้น สาม ไอ แอตลาส จึงไม่ใช่แค่ผู้เดินทางแต่เป็นผู้ส่งสารที่นำหลักฐานมาแสดงให้เห็นว่าเรื่องราวของชีวิตอาจเป็นเรื่องราวที่ทุกคนมีร่วมกัน ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ยังส่งผลไกลถึงอนาคตของการสำรวจอวกาศด้วย นักดาราศาสตร์กำลังเตรียมเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อจับผู้มาเยือนรายต่อไปก่อนที่มันจะหลุดรอดไปได้หอดูดาวเวรารูบิน ซึ่งเตรียมเริ่มดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบในเร็วๆนี้ จะทำการสำรวจท้องฟ้ายามค่ำคืนทั้งหมดทุกๆ สองถึงสาม วัน และสามารถตรวจจับวัตถุระหว่างดวงดาวที่เคลื่อนที่เร็วได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่พวกมันเข้าใกล้ดาวฤกษ์ และในยุโรปภารกิจสกัดกั้นดาวหางครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจะปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปี สองพันยี่สิบเก้า ถูกออกแบบมาให้รออยู่ในอวกาศ พร้อมที่จะไล่ล่าวัตถุชิ้นต่อไปที่จะโคจรผ่านระบบสุริยะของเรามันอาจเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ สามสอง plus หรืออาจเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้น คราวนี้ มนุษยชาติจะพร้อมไม่เพียงแค่สังเกตการณ์แต่ยังพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับนักเดินทางเช่นนั้น ด้วยบทเรียนทุกอย่างที่ได้จาก สาม สอง plus ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจจุดเริ่มต้นของเราเองได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย จากการศึกษาองค์ประกอบต่างๆที่บรรทุกมาไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนโลหะและก๊าซแช่แข็งเราจึงได้เข้าใจว่าระบบสุริยะของเราอาจมีลักษณะอย่างไรก่อนที่โลกจะก่อตัวขึ้นการค้นพบแต่ละครั้งเป็นเครื่องเตือนใจว่าดวงอาทิตย์ดาวเคราะห์และบางทีแม้แต่ ดี เอ็น เอ ของเราล้วนสร้างขึ้นจากวัสดุเดียวกันที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาวโครงการในละสอนเราว่าจักรวาลกำลังรีไซเคิลตัวเองอยู่ตลอดเวลาโดยแลกเปลี่ยน องค์ประกอบพื้นฐานของการสร้างสรรค์ในระยะทางที่ไกลเกินจินตนาการ มันแสดงให้เห็นว่าดาวหางทุกดวงหินทุกก้อนและประกายน้ำแข็งทุกหยดอาจซ่อนเรื่องราวของใครบางคนเอาไว้ในช่วงเวลาหนึ่งขณะที่วัตถุระหว่างดวงดาวนั้นเคลื่อนผ่านระบบสุริยะของเรามนุษยชาติได้รับการเตือน ให้ตระหนักถึงความเชื่อมโยงที่เรามีต่อจักรวาลอันกว้างใหญ่ มันพิสูจน์แล้วว่าจักรวาลไม่ได้เงียบงันมันพูดผ่านเคมีแสงและฝุ่นละออง หากเรารู้จักวิธีฟังแต่เมื่อความทรงจำเกี่ยวกับน้ำแข็งสามก้อนนั้นเลือนหายไปในประวัติศาสตร์คำถามหนึ่งยังคงอยู่ จะเป็นอย่างไรหากวัตถุชิ้นต่อไปที่พาดผ่านท้องฟ้าของเราไม่ใช่แค่ผู้ส่งสารแต่เป็นสัญญาณว่ามีบางสิ่งบางอย่างหรือใครบางคนกำลังเฝ้ามองเราอยู่ ในที่สุดสามไทเลสก็กลายเป็นมากกว่าแค่ดาวหางระหว่างดวงดาว มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าโลกของเรานั้นเล็กและใหม่เพียงใดเมื่อเทียบกับมหาสมุทรแห่งอวกาศอันไร้ขอบเขต ไม่ว่ามันจะรอดพ้นจากความร้อนของดวงอาทิตย์ หรือแตกสลายกลายเป็นฝุ่นละอองมันก็ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อจักรวาลไปแล้ว ผ่านผู้มาเยือนเพียงคนเดียวนี้เรากำลังได้เห็นสะพานเชื่อมระหว่างดวงดาว หลักฐานที่พิสูจน์ว่าสสารและบางทีชีวิตเองสามารถเดินทางข้ามกาแล็กซีได้ การสังเกตการทุกครั้งนำเราเข้าใกล้ความเข้าใจมากขึ้นว่า เรามาจากไหน และมีอะไรอีกบ้างที่อาจรอการค้นพบอยู่ข้างนอกนั้น เพราะที่ไหนสักแห่งนอกระบบสุริยะของเราอาจมีวัตถุอื่นคล้ายกับสามแอตลาสกำลังเดินทางมาแล้ว โดยนำเอาชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลมาด้วย คุณคิดว่าดาวหางสามดวง ทรี แอตลาส เป็นเพียงดาวหางที่โคจรไปมาหรือเปล่า หรือว่ามันอาจเป็นบางสิ่งที่มีเจตนามากกว่านั้น เป็นสิ่งที่ถูกส่งมาเพื่อเตือนเราว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว